Hello.
Hello.
Finish work?
Yes.
อ๋อลุงเพิ่งเสร็จจากงานค่ะ เสร็จจากงานปุ๊บได้กินปั๊บไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสร็จปุ๊บได้กินปั๊บเพราะว่าลุงทำงานที่บ้านค่ะ โอเค So hungry you are today, honey? นิดหน่อย
No.
นาน
I'm going to go for
What we have today?
It is pork and romesco. Romesco? Cauliflower, a bit like cauliflower, isn't it?
Yeah, cauliflower. หมูผัดกะหล่ำดอกค่ะแต่กะหล่ำดอกรุ่นนี้ ไม่น่าทานกันน่าเอาไปวาง ไว้ในพานค่ะสวยมาก
And
วิดน้ำกะหล่ำดอกสวยมากค่ะทุกคนน่าเอาไปประดับมากกว่ามาทำอาหารนะคะกะหล่ำดอกรุ่นนี้
One bit. Right.
Okay, let's start to eat.
Let's go. Ready?
Yes. ร้อนร้อนเป่าก่อน because rice too hot. โอ้ยจะกินวันนี้แล้วกินพรุ่งนี้ You want to eat today or eat tomorrow?
Bon appetit.
Cheers. เป็นไงคะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ด I put five chili ใส่พริกตั้ง5เม็ดนะเม็ดใหญ่ๆด้วย พริกจากเมืองไทยนะคะเธอไม่ใช่พริกจากอังกฤษนะคะ
Try a bit of chili then.
This chili not spicy, but chili I bang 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 bang, that's spicy.
How's it go?
Bang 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 bang.
Try again.
<laughs>
Take two.
Cheers. This one you can eat ทานได้ค่ะ อันนี้ไทยสไตล์ไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ส้มตำไม่ใส่ปลาร้าอันนี้ค่ะ นี่นี่นี่โอ้ย
We'll try a bit.
เห็นดำๆนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ กระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูอบค่ะ ซี่โครงหมูอบขอโทษค่ะ เผ็ดนะเธอ
I don't know.
เผ็ดเผ็ด
Maybe.
ชิมแล้วเผ็ดมากส้มตำเผ็ดมาก Eat with pork rib, perfect.
Yeah, some rice. Perfect as well.
โอเค
Mm.
ส้มตำ pork rib good.
You cook these?
No, you are. อันนี้ลุงเป็นคนเอาไปอบนะคะ
Ooh.
What's up อูแม่บ้านเป็นคนหมักลุงเอาไปเป็นคนเอาไปอบทำงานเป็นทีมค่ะ เอาเอาเอา
Mm.
อร่อย
Mm.
นั่นชอบเฉยโอ้โหแซ่บโอ้โห อร่อยจริง อร่อยจัง <laughs> เลอะปากพอดีนิดนึง โอเค ดึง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 โอ้โห
Mm.
ร้องอื้อไหลอื้อเลยนะ หอมสามเกลอมากค่ะซี่โครงหมูอบของเรา
Mm.
Smell garlic and black pepper, coriander root. โอ้โหอีน่าพันนี่ตะวัน พอเถอะกะจะไม่ให้เนื้อติดกระดูกเลยอื้อหือนี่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 เยอะแยะเนี่ย แทะอยู่นั่นแหละ
What's that?
เนี่ยอร่อยเฮีย
I know, I need to eat some sometime.
อ๋ออ๋ออ๋อกินส้มตำก่อน อ๋อค่ะค่ะ ขอโทษค่ะ ส้มตำไม่เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดอื้อหือสงสัยลิ้นจระเข้แน่นอนเลยไม่รู้รสชาตินู่นน่ะ <laughs> กำลังมองหารสชาติอยู่ ถ้าใครนึกเมนูอาหารไม่ออกแนะนำเลยนะคะซี่โครงหมูอบแล้วก็นี่ค่ะกะหล่ำหมูผัดกะหล่ำดอกค่ะ มองหายละมองหายละอ่ะเอาที่สบายใจ เห็นดำๆเนี่ย อร่อยนะคะ มันดำเครื่องเทศเราค่ะ พวกกระเทียม Do you like my food today?
Mm.
โอ้ชอบ Which one you like?
Oh, good.
โอ้ทั้งสามอย่างเลย โอ้โห
Oh,
<laughs> โอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ bye bye เดี๋ยวทานไม่ทันลุงค่ะ
bye.